ใต้ร่มฉัตรราชภัฏเริกไกร พระทรงชัยทรงมีพระกรุณา
พระราชทานนามสถานศึกษา และดวงตราสัญลักษณ์แห่งดวงใจเรา
ดังไออุ่น
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย
ประวัติความเป็นมาของสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับนักศึกษาครั้งแรกในปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยรับภาคปกติ โครงการครุทายาท จำนวนหนึ่งหมู่เรียน นักศึกษาทั่วไป จำนวนหนึ่งหมู่เรียน และโครงการการศึกษาสำหรับบุคลากรประจำการ จำนวนหนึ่งหมู่เรียน ซึ่งเดิมเรียกว่า โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย สังกัดภาควิชาพื้นฐานการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย ได้เปิดสอนครั้งแรก ณ อาคารเรียนเจ็ด ซึ่งปัจจุบันคือคณะวิทยาการการจัดการ ต่อมาราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายมาอยู่ที่อาคารหอพักนักศึกษาหญิงหลังเก่า อาคาร สามสิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันคืออาคารศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาครู และเป็นโปรแกรมแรกที่ย้ายมาอยู่ฝั่งหอพักหญิง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถาบันราชภัฏได้สถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ทำให้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง การบริหารงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รวมทั้งการบริหารงานวิชาการ ทำให้การยุบภาควิชาต่างๆ และมีการเปลี่ยนชื่อโปรแกรมวิชาสังกัดภาควิชาเดิม เป็นสาขาวิชา ทำให้มีความเป็นเอกภาพ และเกิดความคล่องตัวในการบริหารงานมากขึ้น
อาจารย์ประจำสาขาการศึกษาปฐมวัย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรารัตน์ ทุมาลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธิดารัตน์ จันทหิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิพากร บุญยกุลศรีรุ่ง อาจารย์จันทิมา เคลือบสำราญ อาจารย์พัสมนฉัตรปาคุต
กิจกรรมต่างต่างในสาขาการศึกษาปฐมวัย
เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเพื่อสุดชีวิตพัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยลาลานิยม ท่องเขา ชมพูลุลมสุขสมจิตรัน เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเพื่อสุดชีวิตพัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยลาลานิยม ท่องเขา ชมพูลุลมสุขสมจิตรัน ถึงลำบากยากแค้นจากทน ไม้ผจญปัญหาโรมรัน เสริมสร้างถิ่นแดนไทยในฝัน ร้อมใจกันสรราชภัฏอยู่อุบล ใต้ร่มฉัตรราชภัฏเริกไกร พระทรงชัยทรงมีพระกรุณา
พระราชทานนามสถานศึกษา และดวงตราสัญลักษณ์แห่งดวงใจเรา
ดังไออุ่นจากแสงสุรี ฉายชีวีทั่วแคว้นแดนเงา
น้ำพระทัยในพระองค์เชิดเฉลา เป็นร่มเงาเราปวงประชาข้าสดุดี
เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเพื่อสุดชีวิตพัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยลาลานิยม ท่องเขา ชมพูลุลมสุขสมจิตรัน เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเทิดสุดชีวิต พัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยละลานิยม ธงเขาชมพูลุลมสุขสมจิตรัน ถึงลำบากยากแค้นจากทน ไม้ผจญปัญหาโรมรัน เสริมสร้างถิ่นแดนไทยในฝัน ร้อมใจกันสร้างราชภัฏอยู่อุบล ใต้ร่มฉัตรราชภัฏเริกไกร พระทรงชัยทรงมีพระกรุณา
พระราชทานนามสถานศึกษา และดวงตราสัญลักษณ์แห่งดวงใจเรา
ดังไออุ่นจากแสงสุรี ฉายชีวีทั่วแคว้นแดนเงา
น้ำพระทัยในพระองค์เชิดเฉลา เป็นร่มเงาเราพวกประชาข้าสดุดี
เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเทิดสุดชีวิต พัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยละลานิยม ธงเขาชมพูลุลมสุขส
และยังมีกิจกรรมอื่น ๆ น้อง ๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประชาสัมพันธ์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยได้นะคะ
เราขอตั้งสัตย์ปฏิญาณพระภูมิบาลเทิดสุดชีวิต พัฒนาชนปราทวีไม่มีทุกโรค วิทยาพลานามัย วินัยละลานิยม ธงเขาชมพูลุลมสุขสมจิตรัน ถึงลำบากยากแค้นจากทน ไม้ผจญปัญหาโรมรัน